อ้าว ตัวแรงเกมแล้ว <laughs> ท่อน้ำแตก
สายซิ่ง
<laughs> ไม่รู้ มุดหยังมาบ่รู้นี่ เอ้ย มุดเข้าป่า ตำไม้ บ่ละไม้ มันก็บ่ติ่งแล้ว ไม้มันยาวกว่าดอกพุ้นนะ <laughs> สายยางแตก อะงะ เย็บแม่นเขาปิดก่อน ร้านอะไร
โอ้ย เป็นคำ
แม่นอันนี้จอดไว้นี่แล้วรถ
ลากมันแล้ว หลังในพวกมันเลยหมุนบ่ได้
ปั๊มบ่ทำงานติ เอ้า คันมันรถแล่นหมุนได้บ่
บ่ดี ไฮดรอลิกนี่ เครื่องบ่
ติ โอ้ แม่นเนาะ เอ้า มันได้อยู่นะ คันมันแล่น
บ่ บ่ได้
ติ
รถกระบะเฮามันนั่นบ่ซั่น ระบบไฮดรอลิกคือกัน ระบบ
ร้อน เอาแน่นๆ เด้อ อย่าให้ซึมเด้อ
คันออกทางใด
คันออกทางนั่นล่ะ ดึงไปทาง เออ
เติมน้ำรถพัว
เอ้ย เติมน้ำ เติมน้ำ คันเบิ่นอยู่
มันอยู่แล้วนี่ มันบ่ไหลดอก
ตัวแรง ท่อขาด มันก็แม่นโพด เก็บแม่นบ่แล้ว
เห็นน้ำไหลจากๆ ไปแล้วหม้อน้ำ
<laughs> ทางย่านหม้อน้ำทะลุอยู่นี่
2,000 กว่า 3,000 นี่
ยังหูสำคัญอยู่
อิหยัง
คือพวกเขา
คายออกไหมติล่ะ
คายสุดเลย
มันคาบักกันนั่นติ
นี่บักกัน
มันสิบ่หลุดติ
เกิดมันเข้า
สายมุด จุดจบสายมุดครับ
เดี๋ยวมันไหลออก มันบ่มีมันปิดคือน้ำมันเด้
จะติดอยู่แล้ว รถพังก่อน <laughs> เออ ตะเวนก็เอาอยู่สูงอยู่ ตะเวนนั่น อยู่สูงกว่าภูอยู่คืบหนึ่งอยู่นั่น <laughs> ได้บ่ ได้แล้ว นี่อยู่ มันมาต่ำอยู่นี่เนาะ
เอ้า มันก็ไหม้อยู่นี่ ต่ำอยู่นี่ตัว
บ่แม่นลำมันแทงบ่ มันก็สิหัวว่ะ
นี่ละ <coughs> ไถอัน กู้มันในบางทีลำมันแทง <coughs> ทางเขามาเอาสายพัดลมตกลง รถฮ้องอี เอ้า เดี๋ยวเบิ่งยังเตรียมความร้อนขึ้นเตียงทีนี่
พัดอันลมบ่หมุน
พัดลมบ่หมุนละสายมัน
เอา มันบ่หมุนตามรอบเครื่องติวะ โอ้ โอ้ อยู่พี้ อยู่พี้เนาะ รอบเครื่องอยู่พี้นั่นติเนาะ อยู่ข้างล่างบ่ได้
ตัวนี้มันสำหรับงานพัดลม
ได้สตาร์ท ได้ชาร์จ
เอาเติม
เอา เก็บอะไรดีเด้แหลมได้เหยียบหัวอีกเด้ <laughs> ได้เปลี่ยนล้ออีกเด้ป่านนี้ มันขึ้นได้อีกบ่
เปลี่ยน
บ่ตัวนี้มันนั่น
เอาครับ การทำงานต้องมี
บ่ยกไว้ให้กันเด้นี่บ่ยกบ่ได้เอาหันไว้
อุปสรรคนิดนึง
มันตัวนี้มันนั่น
อุปสรรคหลายก็บ่ดีครับ งานบ่ออก สิแล้วเลยเด้นี่ อีกพ่อ10ล่อง15ล่องมานี่ ตอนมันแล่นเร็วไปไหนเนาะ ครับ
ใส่เกียร์สองเลยปะ
เบิดอะไรหิน
ว้ายผานขาดอีกแล้วป่ะนี่ใส่แค่ซองมานี่
หินเบิดแล้ว
เบิดรถติ
ขาดแขนขาด
<laughs>
โอ้ระเบิดก็ ตกใต้ใส่
เออ โอ้
บอกแล้วว่ามา
ไม่ยังเลย
มาน้ำมูบ่ละที่เพื่อนอ่ะ มึงจะได้มาน้ำมูบ่
โอ้ พนักงานมา
เออ
เอาเติมบาทนี้ ต้องใช้น้ำมันไอ้น้ำยาหม้อน้ำนะครับ
เฮ้ย สันบูปลา
ของคูโบต้าโดยตรง
สาย
ไม่ต้องผสมน้ำครับเพราะ
น้ำขาด
หมูไป
เลียนไป
สูตรสำเร็จเติมอย่างเดียว
ไม่เสียบเนี่ย
เอาไป ตั้งหนึ่งตัว
เลียนไปซื้อเขาก็มา
ไปเก็บสายหน่อย
ได้ปะ
เสียบสาย บ่อน้ำ
เติมลงไป
โอ้สีไปครับ
แต่แซ่บปะแต่หวานจ้วยปะ
ช่าง
โอ้ยเหนียวก็จะตาย
โอ้
ดีเอาคอยว่าได้บ่ายเบิ่งไป
ใส่ ว่าเหนียวแล้วนำ
มันจะกิน
ใส่
น้ำยาล่อเย็นนี่ซื้อดอก
นมเย็นเนาะ
มันอยากเปลี่ยนน้ำยา
ไปซื้อมาว่าให้เปลี่ยนเดือนละ10 ปีเลย
เป็นน้ำยามันทีนี้
เป็นน้ำยาล่อเย็น
น้ำยาหม้อน้ำ
บ่แม่นน้ำยาหล่อเย็นดอกมันเป็น
ใส่ยี่แตกเลยวันนี้
หั่งดี
กันตัวเนาะ
กันสนิม
หั่งดี
ของรถใหญ่ของอันนี้
ไปใส่หยังใส่แตก
เพราะว่าสมมุตินี่มันอันนั้นมัน
ใส่หม้อน้ำ
ใส่ได้บ่ฮึ
ใส่หม้อน้ำ
ใช่ได้
ตี
อันกัน
ต้องได้เพราะมัน
แม่น
สนิม
เป็นหม้อน้ำคือกันเนาะ
ซุมนี้มันกันสนิมซื่อๆมันบ่แม่นหล่อเย็นดอก
มันบ่ให้มีสนิม
โอ้
หัวอยู่หันเป็นได้น้ำค่ำ
ก็คือเฮาเอิ้นน้ำยาหล่อเย็นนั่นแหละแต่ว่ามันทำงานคือมันบ่ให้หม้อน้ำเป็นสนิม
เออ
ผมมีเอาไฟโคม
นอนหน้าติ
ได้บ่แม่งกอกขึ้น
บ่ได้อึงปนหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ซื้อน้ำ
กับปลาไหลหน่อยหนึ่ง เมื่อได้ไปผมย่างลงไปหันละเลยถือเบ็ดลงไป
จะเติมแป๊บนึงครับ
จานมีตัวมื้อเช้า
ลุกนั่น เออกับข้าวหมอง
ซ้ำเชียร์บักแอนี่ล่ะ
ข้าวหมองเอ้ยสำนันลาอึ้งอย่าง
ไปทุน
เติมไม่เต็ม
ก็ซื้อบักม่องไปซื้อ
เห็นอยู่เขาเมียน แย่เฮียนใหญ่อัน
เนี่ย ใช่มา
พร้อมกัน
3 ลิตร 2 อัน
ไปแท่น
ผมว่าอยู่ผู้ใดไปไต่หินแต่เหือ
1 ลิตร1 แกลลอน
มันก็แวบเป็ก
6 ลิตรกว่า
ตัวพ่อตัวน้อยตัวใหญ่อันละ
6.1 ลิตร
อันนี้เท่าไหร่นี่
3เหมือนกัน
อัน อึ้งอย่างมันไม่ค่อยตัวใหญ่คืออึ้งพ่อ
เอามันใส่หลายปานใด
โอ้ยมันสิเหลียพุ่นละนี่
พ่อของใหญ่นะมัน
อันน้อยๆนี่
ใหญ่ก็กันเลื่อนเดียวใหญ่ก็แป้งไทย
มันเปิดเบิ่งในคอมมันก็ว่า 6.1 ลิตร
มัน
แต่พ่อสารคือจอดเดือนว่าเจ้าเมียคือเจ้าเมียเดือน
หาขวาเศร้าเมอยได้นี่
โอ้ยเรื่องบ่อย โอ้ยจับถังไอ้
6-7 ลิตร
เดี๋ยวต้องเช็คระบบนี่
ทางไรแท็กลิตสี่ห้า
ทั้งแค่บาทนี่พอ
นี่มันได้
อ๋อ
บ่ยังร่องมาถือกัน
ลุยลุยลุย
งมอยู่น้ำมันห้อย
น้ำเต็มหม้อน้ำแล้ว สตาร์ทให้มันไล่ระบบน้ำก่อนครับ
ตอนนี้ขึ้นมา บาทนึงมันได้ปลาพบ
เติม เติมไหม ต้องมาเติมอีก
น้ำแตกแตกมันเขาไป
ต้องมาเติมอีกแล้ว มันบกลงไป
ยัดยัดลงไป
มันบุ่มปุ๊บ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 ตรงนั้น เติมลงอีก สิบ่พอ มาดูก่อน รั่วไหม
ก็ได้ลงนี่นั่นสิว่าเขาว่าได้ แล้วถึงได้เปียงออก
ไม่ได้ที่เปลี่ยนมองนั่นล่ะ
มันคือมันห้อนมันในนั่น
นั่นล่ะมันเลยขีดแล้วล่ะ
บ่ เอาแตน้ำเนี่ยเราเติมก็ได้เอาน้ำยาร้อยเย็นได้นี่ น้ำได้เติม
ไม่รั่วไม่ซึม
บ่มันเขาว่า กับตัวนี้ที่
ฮะ
มันจังเสียง6 ลิตร
บ่ร่วมในเครื่อง
ร่วมในเครื่อง
อืมมันเปลี่ยนเครื่องนี่มัน
ตัวนี้มันเอาน้ำ
เขาบ่ได้เป่าเครื่อง
โอเคผ่าน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ของมาส่ง ไปครับ สวัสดีครับผม